เปิดที่มาท่าดีใจใหม่ของโรนัลโด หลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดยิงประตูที่ เจ็ดร้อย ในระดับสโมสรนะครับในเกมที่เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้สองต่อหนึ่งสิ่งที่แปลกตาไปจากเดิมนั่นคือท่าดีใจของกองหน้าชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่าประจำท่าดีใจของเขานั้นชื่อท่าว่า ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับใครได้เห็นก็น่าจะชินตากับท่านี้ไปแล้วนะครับนั่นคือท่าที่เขากระโดดดีใจกางแขนลงมาประมาณนั้นแหละครับแต่ในเกมที่โรนัลโดยิงประตูที่เจ็ดร้อยในระดับสโมสรเขากลับดีใจด้วยท่าแบบใหม่นะครับหลังจากทำประตูได้นะครับแข้งทีมชาติโปรตุเกสเองก็ไม่ได้ฉลองประตูด้วยการกระโดดท่าปล่อยพลังเป็นท่าประจำแต่กลับโชว์ท่าดีใจใหม่ด้วยการประสานมือไว้ที่หน้าอกตามด้วยการหลับตาก่อนที่อันโตนี่ครับเพื่อนร่วมทีมจะวิ่งเข้ามาทำตามเรียกรอยยิ้มจากแฟนๆได้เยอะเลยนะครับช็อตนี้ท่าดังกล่าวครับการประสานมือไว้ตรงหน้าอกซึ่งเป็นท่าที่โรนัลโดใช้เมื่อตอนนอนหลับบนรถโดยทางแมนยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยครับมักจะล้อเลียนท่านอนหลับของโรนัลโดเป็นประจำเลยนะครับเนื่องจากว่าดาวเตะวัยสามสิบเจ็ดปีรายนี้มักจะนอนหลับระหว่างการเดินทางบนรถบัสของทีมซึ่งเพื่อนร่วมทีมก็เห็นเป็นประจำนะครับโรนัลโดนั้นพยายามจะรักษาร่างกายให้ฟิตอยู่เสมอนะครับแต่ระหว่างที่พยายามจะซ้อมทั้งในยิมและก็ในสนามวันละหลายชั่วโมงนั้นตัวเขาเองก็แอบงีบเป็นประจำเช่นเดียวกันโดยมีรายงานว่าโรนัลโดนั้นแอบงีบครั้งละเก้าสิบนาทีเป็นจำนวนห้าครั้งต่อวันเขามักจะหลับอยู่เสมอนะครับยามที่นั่งรถบัสไปแข่งกับทีมเวลาที่ทีมต้องออกไปเยือนและท่าดีใจนี้ครับก็ถูกแฟนบอลนั้นนำมาก๊อปปี้ไปใช้กันอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับคนที่นำไปใช้แล้วก็มีคลิปให้เห็นคือปีกอนาคตไกลของเบนฟิก้าทีมในโปรตุเกสครับเลียนแบบท่าดีใจของโรนัลโดหลังจากที่ทำประตูได้ในเกมยูฟ่ายูธลีกซึ่งคาดว่าท่าดีใจแบบสงบจิตสงบใจแบบนี้นะครับคงจะเป็นท่าดีใจใหม่ที่ฮิตไม่แพ้ท่าเดิมของโรนัลโดนะครับเพียงแต่ว่ามีข้อแม้ข้อเดียวแหละครับนั่นคือโรนัลโดต้องยิงประตูได้บ่อยๆหน่อยนะครับ